สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เป็นนักบินออนไลน์ที่เล่นเกม Microsoft Flight Simulator หรือ พี สาม ดี หรือ X-Plane สิบเอ็ด ก็ได้นะครับ วันนี้ผมมีเว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่งที่จะมาแนะนำให้รู้จักกันก็คือ Thai Virtual Pilot นะครับ เป็นเว็บไซต์ที่ไว้ทำอะไร เรารู้ไหม เราก็มาอยากรู้มากดตรงนี้ครับ อันดับแรกคือเข้าไปที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยเวอร์ชวลไพลอต เติม เอส ด้วยนะครับ ดอท คอม นะครับ แล้วก็พิมพ์เข้าไป กด Enter เข้ามา ก็จะเห็นหน้าตาของ Thai Virtual Pilot เป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมี Home มีวิธีการเข้าร่วมกับเรา Thai Virtual Pilot คืออะไรเกี่ยวกับพวกเรา ติดต่อเราลงทะเบียน หรือจะบริจาค แล้วก็มีช็อปด้วย อันดับแรกผมจะมาแนะนำก่อนดีกว่าว่า Thai Virtual Pilot คืออะไรนะครับ เราก็คลิกเข้ามา จะเห็นว่า Thai Virtual Pilot เนี่ย เรียกสั้นๆนะครับ ก็คือ ที วี พี เป็นชุมชนของผู้ที่ชื่นชอบการจำลองการบินในประเทศไทยนะครับ ซึ่งเราสามารถบินไปด้วยกันในฐานะสายการบินเสมือนจริง ไอ้ Thai Virtual Pilot เนี่ย มันเป็นสายการบินหนึ่ง ซึ่งไม่มีจริงนะครับ จะมีเฉพาะในเกมเท่านั้นนะครับ อันนี้มาทำความเข้าใจกันก่อน เหมือนกับ Air Asia อย่างเงี้ย อันนั้นคือ คือเป็นสายการบินจริง แต่ Thai Virtual Pilot เนี่ย เป็นสายการบินเสมือนจริง ซึ่งทำไว้ให้กับพวกเรานะครับ มาสมัครกัน พอสมัครแล้ว เราก็จะมาเป็นนักบินของสายการบิน Thai Virtual Pilot นะครับ